รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรชวนผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ FIN FROG Thailand เสนอ
เย็ดเคไปดูในคลิปครับ กัดโหดๆวัดแบบโหดๆครับ เรียบร้อยตัวเดิมครับ ลงมาใจน้อย เล็กแต่แจ๋วแน่นอนนี่นะสุดยอดตัวนี้ตัวสวยด้วยปลาช่อนของคางจะดำๆงี้สุดๆครับ ติดตามชม มันแน่นอนครับวันนี้เพชรบุรีสองวันหนึ่งคืน
กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ตลอดไป เมื่อฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่ฉันมองดูเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อบินขึ้นสูงไปบนนภาแล้วเปิดตามองกลับลงมาฉันเกิดคำถามว่าทางชีวิตที่เกิดมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้
ปลาใจน้อย กับไซส์ปลาเกลือเลยนะครับผม ฝากด้วยครับเหยื่อยางค่ายฟิน ใจแอนพีเบอร์หนึ่งเหนียวเลื่อนตีไกลไว้ใจได้ครับฝากด้วยครับผม เต็มคำไปเลยครับโลมาใจน้อย ไง ตอนแรกนึกว่าตัวใหญ่โอ้ ซัดซะเต็มที่เลย ฝากด้วยครับเหยื่อยางค่ายฟิน ใจแอนพี
ครับกับจุดจวด ครับผมปลาเกลืออีกแล้วนะครับกับจุดจวด ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลย ครับต้องเต็มคำเล็กใหญ่ไม่พลาดโคตรฟินครับผม วิ่งมาจ๊อก ทีที่สองทีแรกอาจจะไม่โดน ทีที่สองเนี่ยเข้าเบ้าตาไปเลย นะครับฝากไว้ด้วยกับ พี หนึ่ง ฟิน ไปใช้ พี อี สองดีฝ่านะมันจะใหญ่หน่อย สำหรับผมว่าผมตีแม่นนะครับผมถ้าตีไม่ค่อยแม่นเนี่ยให้ใช้ พี อี สองมันจะใหญ่หน่อยนะครับผม เวลาดึงมันจะได้ไม่ไม่เสียหายเยอะ นะครับฝากไว้ด้วยกับแชมป์มีเสียงเน่แผงโหดโคตรเฟน
นิวมาจากนรกครับ สีแดงเลย จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนครับ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ป้องกันตัวเองดีๆนะครับ กับนี่เลย ผลิตภัณฑ์ใหม่ ใจแอน พี อี เบอร์หนึ่งเหนียวลื่นตีไกลไว้ใจได้ครับ
เรียบร้อยครับ ตัวสวยเลยฮะ ตัวนี้แน่ ลูกยอครับลูกยอนะฮะสีเขียวนะครับ ลูกยอฟิน นี่
ตัวเฮียสีส้มครับ เต็มปากเต็มคำกันไปเลยทีเดียวเชียว กับใจแอน พี อี เบอร์หนึ่งเหนียวลื่นตีไกลเส้นเล็กครับผม
นะฮะไม้แรกแดกเลย นี่ แดก อะไรวะเนี่ย โลมาใจน้อยสีชมพูนะครับไซโลฮะตัวนี้ ฮะโลแน่นอนนะตัวเย็นเจี๊ยบเลยนะ เข้ามุมปากเลยสองเล่มแน่นๆนะฝากผลงานไว้ด้วยครับอย่ายางค่ายฟินอุปกรณ์ฟินเหมือนเดิมครับ
ลูกยอฟินครับ สีเขียว สายพี่ใจแอน เอาอยู่ชัวร์ ตัวแค่นี้สบาย ฝากด้วยครับ
บทเวลาก็เหมือนลมที่พาชีวิตมาชื่นชมได้เดินได้วิ่งในโลกกลม You are welcome ทั้งมีชีวิตไม่เคยมันคงจะสะสมกันไปทำไมจะแบ่งชนชั้นจะแข่งขันไม่แบ่งปันแล้วมันจะดียังไงใครที่กำหนดก็มนุษย์ทำทั้งหมดไว้ทั้งกฎหมายทั้งทำร้ายและในสุดท้ายก็ตายหมู่ คำถามจากสายลมว่าอะไรคือเสรี
จุดจวดนะครับ
อะไรคือชีวิต
โอ้ยหล่นเลย
อะไรคือภาพ
จุดจวดจุดจวด ยัง แป๊บนึงนะ ตัวสวยตัวสวย นี่ ตัวสวยเลยนะครับผอมไปนิด อ้าหน่อยลูกอ้าอ้าช่วยทำมาหากินหน่อย นะครับฉลามมีเสียงนะครับผม เข้าซอยไปเลยนะครับ ส่งเอาชัวร์นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับ เหยื่อยางให้ฟินฉลามมีเสียงโคตรฟินครับผม
เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ใช้ นรกนะครับใหญ่ไป เลยเปลี่ยนมาใช้โลมา ใช้น้อย นี่ครับ เก็บหมดนะครับไซส์นี้ นะครับใช้เหยื่อให้ถูกประเภทนะฮะ <laughs> ฝากด้วยครับเหยื่อยางให้ฟินครับสายแจนบี โคตรฟิน
แสงลมที่พัดเข้ามา อีกช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ ตลอดไป เมื่อฉันบินขึ้นฟ้า
นะครับมื้อเย็นนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวแม่เสงี่ยมนะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับอยู่ทางเข้าหาดปึกเตียน
ไหนครัวแม่สังเงียมอะไร
เฮ้ย ปึกเตียนหรือเจ้าสำราญวะ
เออนะ
หาดเจ้าสำราญนะครับเข้ามาอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับใครว่างมาชิมได้ครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
เฮ้
นะครับ
แต่ต้องสั่งเสียงดังหน่อยนะ
แต่ เขาลืมเขาลืมง่าย <laughs> นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับเมื่อกี้โคตรตื่นเต้นเลยฮะคุณผู้ชม
พม่าอพยพ
เฮียกู
นะอันนี้
เฮ้ยวันนี้วันนี้มันเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยนะเว้ย
อันนี้เราเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่าผมเข้าไปอาบน้ำหลังอบตโดยขออนุญาตเจ้าที่อบตเรียบร้อยแล้วลงชื่อตรวจไข้วัดไข้อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้หลังห้องน้ำเนี่ยมันมีบ้านคน ซึ่งพวกเราเนี่ยก็สักกันเต็มตัวทุกคนอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วแต่ก็พูดภาษาไทยแหละแต่ก็คุยกันเสียงดัง
เฮ้ยผมแต่ตอนนั้นผมพูดภาษาอังกฤษไปหน่อยนะ
ทีเนี้ยลูกบ้านลูกบ้านที่อยู่หลังห้องน้ำเนี่ย เหมือนฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือยังไงไม่รู้โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แม่ง ผมมากมาก
นะครับบอกว่าพม่าแม่งหนีเข้าเมืองมาอาบน้ำอยู่หลังอบตนะครับผู้ใหญ่บ้านมาถึงก็เล่นตาเจมก่อนเลยว่าพม่ามะเนี่ย
หัวทอง แม่งหัวทอง
<laughs> เห็นหัว
รวบรวบ
เออใช่ใช่
ทองทอง
รวบก่อนเลย
เออถามตาเจมว่านี่พม่าหรือเปล่านะครับก็คือคุยกันก็คือว่าเข้าใจผิดกันนะครับก็เลยขอโทษกับพวยแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านไปที่มาดูแลนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป นอนที่หาดเม็ด
เม็ดแรกเม็ดแรก
อะไรอะไรวะ โคลนก้อนสุดท้ายกับหาดทรายเม็ดแรกนะครับ
โอ้ยนี่นี่เล่าให้เขาฟังหน่อยว่าตอนดู ตอนตอนดูตอนดูในเว็บเป็นไงสวยไหม
ดูในเว็บโอ้โหสวยเลยมีศาลาด้วย
โคตรสวยเลยไอ้เหี้ยพอไปจอดจริงแม่งมีแต่ตอหม้อ <laughs> แต่เจ๊บอกนอนที่นี่วะ
ไอ้สัตว์ไม่ตรงปกไอ้เหี้ย
คนน่ากลัว
ไม่เป็นไร อย่าให้กู
นี่ถ้าเป็นไอ้นั่นนะกลับบ้านเลยอ่ะรู้เรื่องกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเราเองแล้วกันนะครับแต่คืนนี้นะฮะนี่ฮะน้องก้อมาแล้วครับสำหรับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับสำหรับเครื่องเทศเค เค Seasoning นะครับเป็นเครื่องเทศแบบไหนทำกินกับอะไรเดี๋ยวไปติดตามช่วงมืดๆ
ครับเดี๋ยวจานให้เดี๋ยวกินให้เรียบเลย
อย่างนั้นกันไปเสียเวลา คำถามจากสายลมว่าอะไรคือเสรี
มีหรอกกูไหม
อะไรคือชีวิตอะไรคือภาพลวง กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไป
นะครับตอนนี้แคมป์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
พร้อมพร้อม
หลังจากที่เราตั้งเต็นท์เสร็จสิ่งที่พูดง่ายๆว่าเป็นธูปนะครับสิบหกดอกจำนวนปักมาแล้วประมาณ สี่ห้า ครั้ง อยู่หน้าหมายเลย <laughs> อยู่หน้าครัวเลย
เรา ตั้งตรงนี้แคมป์ตรงครัวเรานี่เป็นเป็นรูปที่เขาไหว้
อ่าดู
เราก็เพิ่งเห็น
สิบหกดอกหน้าเป็นเจ้าที่
เอาที่เอาที่
นะครับแล้วก็อย่างที่อย่างที่ผม search ดูนะครับหาดทรายเม็ดแรกนะครับแล้วผมก็กดไปที่รูปภาพเนี่ยรูปภาพหาดทรายเม็ดแรกจะสวยมาก
ใช่
เป็นมีมีอาคารอาคาร
ประมาณสามรูปแล้วหลังจากนั้น
อ่าศพล้วนๆ
ศพล้วน
<laughs> นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับพิมพ์ไปใน Google นะครับว่าหาดทรายเม็ดแรกแล้วก็กดเข้าไปที่ค้นหารูปภาพนะครับก็จะเจอ นั่นแหละตามนั้นแหละแต่คือ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ อะไรหรอกไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่ไม่อะไร
เรามามาทำงานเรามาเที่ยวมาต่างอากาศเราไม่มาลบหลู่
เรามาทำงาน อ่า แล้วก็ตอนนี้เข้า
อ๋อถ้าหากว่าผมและเพื่อนๆเนี่ยทำผิดพลาดประการใดล่วงเกินสิ่งใดไปก็ขอขมาในณที่นี้ด้วยนะครับ
ไอ้ก๊อฟใครจะใครจะกลับ <laughs> ไม่ได้ใครกลับขึ้นมาเลยจะกลับบ้าน อ่ะอย่าไปดูครับวันนี้ครัวของ <laughs> เค Seasoning ฮะของน้องก้อนะครับจะรังสรรค์เมนูอะไรให้เรากินบ้างแล้วก็เป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัด
อา เป็นอาหารสายแคมป์แนวไหนนะครับต้องบอกว่าที่เห็นอยู่นี่เป็นโคแมนของแท้จากอเมริกานั้นเลยซึ่งน้องก้อก็เป็นคนที่
อยากซื้ออยากซื้อทักมา
รับจาก เป็นคนที่รับจากอเมริกามาบิ้วมาทำใหม่แล้วก็ขายด้วยนะครับใครติดต่อ
มือหนึ่งมือหนึ่งมีไหมน้องก้อมือหนึ่งมีขายไหมมือหนึ่งไม่มีนะครับ
มือหนึ่งไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แล้วก็อีกทีหนึ่งช่วงทำอาหารแล้วกันไปครับเก็บภาพบรรยากาศ อื้อหือสัตว์ กูวางไฟฉายก่อนได้ไหม
อ้าวไอ้ดำมึงเล่นของน้าไปแล้วเลยสัตว์
เนี่ยคุณผู้ชม
ดำบอกไม่ไหว
มึงมาไม่ได้มึงมาไม่ได้
ผมกินรสนี้ อืม อืมอืมอืม
โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลย
สีนี้อร่อยสีนี้อร่อย
โอ้ยติดตา
โอ้ยสามพวงเลยเหรอไอสัตว์มันก็ดึงออกหน่อยดิ
เฮีย เออดึงดิดึงดิ
เนี่ยมึงเอาเปรียบมานะ
อืม
อันนี้อันนี้อะไรอะ
อันนี้นี่ K Seasoning
เคส
Good Everything
อะไรนะพี่
หวานหวานมันมัน
Good everything
Good everything
อืม
อันเนี้ย
อันนี้
on steak
เอาเซ็ก
อันนี้นี่ ขอแบบทุ่มๆเลย
อืม
อ๋อเป็นเป็นชื่อมันใช่ไหม
กระเทียมด้วยกระเทียมกระเทียม
เนาะ
ชื่อ
กระเทียม
อืม
อ๋อเป็นยี่ห้อแล้วก็ชื่อชื่อ
อืม
เป็นไง เร็วเหอะ
กระเทียมกระเทียมโคตรดีกระเทียมแม่งเหมือนมันเลย
เร็ว
เนี่ยฝัน
โอ้ยน้ำลาย
โอ้ยความเหี้ยแล้วก็สบายด้วย
โอ้โหเย็นเลยน้ำลายพุ่งมานี่เลย
ตะเกีย
เฮ้ย
ไปเถอะไปเลย
นี่หวานหวานนะออกหวานนะอันนี้ของถนัดเลย หวานหวานมันมันหวานหวานนะ
ผักแก้มหน่อยผักแก้ม
เงี้ย
แจกในปากเลย
แตกในปาก เหมือนยีนั่นปะ
อืม
อะไรวะ
กระเทียม
เอาไม่กิน
เครื่องเคียงนี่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 ติดโอ้ติดเลย
หนีเบิร์น
โอ้กินตัวเค็มด้วย
พลิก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 ให้เห็นหน่อย
อ่า
แซบบอแซบบอ นี่แม่งเขาต้องฟันปวดเลยที่เออ
ในแตก
กูบ้างดิอีเบอร์สอง
เป็นต้อนะ
กลางไม่เดียวผม
เข้ากลางเต็นท์ก่อนก็ได้
เฮ้ยเจ๋งแท้
กลางไม่เดียวเองผม
เจ๋งแท้
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองครับคุณผู้ชมชาวฟินฟ็อกแอร์นะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่เพชรบุรีเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเบอร์เกอร์เนื้อนะครับสำหรับมื้อเช้าเขาเรียก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
breakfast นะเราบอกว่าเป็นผลอ่า เป็นผลงานของน้องก้อนะครับ K Seasoning ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเทศ K Seasoning นะฮะ
อร่อยอร่อยจริงครับ
แล้วก็
แต่ไม่อร่อยตรงที่เนื้อเนี่ยแหละครับ
อ่า อันนี้ไม่กินเนื้ออดไอสัตว์นั่งกูกินไปแดกไก่ไปฝากน้องก้อด้วยนะครับสำหรับเครื่องเทศเคซีซันนิ่งนะฮะแล้วก็ใครสนใจนะครับในส่วนของตะเกียง ตะเกียงอะไรนะ
โกแมน
โฟร์แมนครับ
ตะเกียงโคแมนนะครับจากสหรัฐอเมริกาเลยนะครับเพราะว่าแฟนน้องเขาอยู่ที่นั่นเขาสามารถส่งกันมาได้อยากได้รุ่นไหนนะครับทักหาน้องก้อนะครับน้องก้อฝาก
ส่งมาแล้ว
Facebook ของตัวเองหน่อย
อ่าชื่อกาญจนาเมืองณัฐพลครับ
กาญจนาเมืองณัฐพลเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่ครับ
สะกดได้ไหม
K A N G J A M U N G แล้วก็ N A T T H A P O L
อ่าใครฟังแล้วเข้าใจไปกอกลับแล้วค่อยๆพิมพ์แล้วกัน
ไม่ก็ดู
เออกูก็งงในที่จะฟัง
นะครับ Facebook กาญจนาเมืองณัฐพลนะครับหรือน้องก้อนั่นเอง
ยาวไปหน่อย
นะครับใครสนใจไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศหรือว่าตะเกียงนะครับเข้าไปต่อสอบถามได้ขอบคุณน้องก้อด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
พี่ๆทุกคนครับขอบคุณครับ
ไม่แน่ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่เขื่อน
ได้ได้เลยพี่
น้องก้อบอกว่าเตรียมไอ้นี่ไว้
ซี่โครง
กูกูดูแล้วโดนกูดูแล้วโดนลากไปอยู่แล้วแหละของแดกขนาดนี้
ซี่โครงแผ่นใหญ่ๆเลย
ไม่รอดหรอก
ซี่โครง ซี่โครงแผ่นมาเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับ
กับ กับเครื่องเทศสูตรใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามภาพบรรยากาศวันที่สองครับของพวกเรา FIN FROG Thailand นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
รอบหน้าแดกหมา
พม่ามาอีกแล้ว
มา
กัดสองสามตัว แล้วกวดมาไม่กัดอีก
สวย ไอ้สวย ตอนวัดนี่เต็มเต็มคำ ผมตั้งใจส่งเลยนะจุดนี้ เข้าลึกเลย นะกระเบนไซส์สวยเลย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยางเบ็ดลอยกระเบน เอาอยู่แน่นอนบางครั้งเราต้องตื้อนะครับตกปลา ไม่พลาดแน่นอน นี่ พี เจ เอ็น เจ เอ็น ฟินนะครับผม พี เจ เอ็น ของฟิน ใหม่ล่าสุดเหนียวลื่นไว้ใจได้แน่นอน
กูกูจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ บวกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะนี่ ผลงานเหยื่อยางค่ายฟินครับผม พี สาม นะก่อนฟินเหมือนเดิมฮะ
นี่ครับตัวเฮียสีส้มอีกแล้วกับปลาเกลือโอ้โหกัดวุ่นวายเลยครับเช้านี้เช้าวันที่สอง
สายพีใจอันครับกับปลาช่อนเพชรบุรีวันที่สองหัวไม้ L สีเขียวครับ
กระเบนฟินครับผมกับยางเบ็ดลอยนี่ ปลาช่อนไซส์สวยเลย เต็มเต็มคำ ตีย้ำอยู่ประมาณ สามสิบไม้ได้มั้ง กว่าจะได้ <laughs> เนี่ยพอตีปุ๊บมันปิวลมมันแรงมากดูดิดูยอดมะพร้าวดูลมแรงมาก ครับตีย้ำเหยื่อไม่ได้ตัวนี้กัดสองสามทีอ่ะกว่าจะได้ตัวฝากไว้ด้วยนะครับกับกระเบนฟินแล้วก็ พี อี เจ เอ็น ฟินแล้วผมโคตรฟินเอาอยู่แน่นอน
นิวมันนิวมันมาจากนรกครับสีแดง แรงฤทธิ์จริงๆวันนี้ หยกหยกก็แดกครับปากท่อ เนี่ยครับ กับ ใจแอนพีเบอร์หนึ่งเหนียวลื่นตีไกล
โอ้ยขี้โม้เห็นตีอยู่ยี่สิบกว่าทีควายโง่ชิบหายเลย
ไว้ใจได้เลยครับ เนี่ยครับ หลุดเลยเห็นไหม สีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วครับผมนิวมาจากนรก คอยเข้าใต้พุ่มไม้แดกเลยนี่ไงไก่ลาย
ครับจบไปนะครับสำหรับคลิปจีบช่องข้างทางสองวันหนึ่งคืนที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ผลงานปลารวมนะครับสองวันยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ประมาณสี่สิบตัว
ลมแรงลมแรง
ลมแรงมากแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันอุปสรรคหลายอย่างเรื่องลมเลยเนี่ยเป็นสำคัญนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่า สัญญาว่าจะกลับมาแก้แค้นแน่นอนที่เพชรบุรี
ไม่มีแรงแล้ว
มันต้องเดือดกว่านี้อีก
ต้องรอด
มันต้องเดือดมันต้องเดือด
ต้องรอลม
ไม่หรอกจังหวะจังหวะปลาถามว่าปลากัดดีไหมปลากัดดีมากนะแต่เวลา
อืมมันกัดแล้วหาย
ไม้สองเนี่ยเราย้ำไม่ได้ไง
อ่า
ลมแรง
พอไม้สองสาดปุ๊บแม่ปิววิว
ตีไม่ตรงที่เดิม
ตีไม่ตรงที่เดิม
นะครับก็ยังไงครับขอบคุณน้องหนึ่งปึกเตียนด้วยที่ดูแลเรานะครับขอบคุณอบต อ่าแหลมผักเบี้ยนะครับที่อนุเคราะห์ให้เราได้อาบน้ำขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ที่มาทักทายครับอ่า
ที่มาทักทายว่าหน้าเราเหมือนพม่านะครับ <laughs> นะครับขอบคุณสถานที่ไม่รู้ขอบคุณใครดีสถานที่ก็ยังไงก็เป็นสาธารณะแล้วกันนะครับใครอยากไปกางเต็นท์ไปแคมป์ก็ไปได้นะครับใครส่วนใครนะครับสนใจเหยื่อยางค่ายฟินนะฮะติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับแฟนเพจนะครับของ FIN FROG Thailand นะครับหรือไม่ก็น้าแนมนะฮะมีผลงานปลารวมในส่วนของปลาช่อนแบบนี้ลงไว้ในกลุ่ม FIN FROG เลยนะครับแล้วก็มีผลงานในส่วนของหน้าดินก็ลงไว้ในกลุ่มรวมพลคนชอบเยอะตอนนี้เรามีกลุ่มใหม่กลุ่มรวมพลคนชอบตกปลาช่อนข้างทางใครสนใจเข้าไปร่วมก็ร่วมกลุ่มก็เข้าไปได้เลย นะครับก็ไม่จำกัดค่ายนะครับไม่จำกัดสังกัดนะครับเข้าไปลงผลงานไว้ได้ในนั้นนะครับก็ยังไงก็ถือว่าเป็นกลุ่มพี่น้องกันนะครับในสายข้างทางแล้วกันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะยิงปลาหรืออะไรเกี่ยวกับข้างทางลงได้หมด
ถอดแห
นะครับ
ดักตะข่ายอะไรมาเลยมาสาดกันให้ให้เต็มที่
อ่า เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวรถชนตะกล้องคลิปหน้าเราไปที่ไหนครับฝากติดตามด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ไป สวัสดีครับ